สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้เลขออกแบบนี้ก็จังจีวางเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
โอ้
ครับผม
ค่ะ
เก่าเก่าแตว่าก็ยังมีอยู่ดิครับผม
หมด ครับยังมีอยู่ครับ
เท่า ทำเส้นเฮากับพี่น้อง FC แต่ออมสินล่ะเด้
ครับ
ค่ะ
ไปออกออมสินเนาะเลขเก่งไว้ไหม
แม่นอยู่ค่ะ
เจ็ดอ่าหาสี่เจ็ดครับผม
แทนที่เฮาสิได้ออมสิน เอ่อบ่แม่นแทนที่ออมสินสิมาให้ไทยพี่น้องเนาะ
ครับ โอ้
ป๊าดแต่ว่าอันว่าสิไปปูกระเบื้องให้ปู เข้าแต่เลขวิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ มันเข้าแต่เลขวิ่งแหมค่ะท่านผู้ชม
โอ้ก็เลขวิ่งครับ
ปูงวดหน้านี่จั่งใดก็ขอให้อยู่เด้อสิได้ไปปูกระเบื้อง ค่ะ กระเบื้องบ่หลายแต่ว่าพี่น้องคือสิเจ็บหนักเนาะค่ะสอง
แม่นอยู่เนาะ
ค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ที่น้ำเชียพาพี่น้องอ่าบ่มีศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเจ็ดกับเก้าก็มาอยู่ ค่ะ
เพราะว่าเลขศูนย์ไปเป็นดับ อันเสี้ยนนั่นพอจอยเนาะ
ค่ะ
ครับผม
อ่า เลขดับพอสำเนียงพี่น้องหลายท่านก็ว่าอ่าเพิ่นสิดับบ่อยู่เต็มๆค่ะท่านผู้ชม
กระสีอากระแสสีมาแรงเนาะครับผม
ค่ะ เต็มๆค่ะ
ครับ ดับอยู่
เพิ่นดับอยู่ค่ะสำหรับของพอจอยบ่อยู่ค่ะเป็นครั้งแรกเนาะ
ของ แมนของปีนี้ครับผม
ค่ะเป็นครั้งแรกค่ะ เป็นครั้งแรกที่ดับบ่อยู่ค่ะ
ครับ
พอสำเนียงปกติดับอยู่ค่ะท่านผู้ชม มาใหม่ก็คือพี่โบเด้อค่ะ น้ำเชี่ยก็ได้เอาฉบับจริงให้เบิ่งเลขดับบน
ครับ
อ่าดับมาหลายปีคักแล้ว เพิ่นว่าปีหนึ่งหลุดแค่เที่ยเดียวหรือสองเที่ยเท่านั้นเด้อน้ำเชี่ย น้ำเชี่ยเอาฉบับจริงให้เบิ่งอยู่เด้อค่ะ เลขดับบนของพี่โบค่ะ ดับหกก็เอาอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาเลขถูกแล้วค่ะท่านผู้ชมบาดนี้เก้าเก้าเลขนางเอาปูโทมาย่ำที่น้ำเชี่ยลงไปเด้อค่ะอ่ามีปูผู้เดียวนี่ล่ะค่ะ ที่เลขถูกเนาะ
ครับ
ค่ะ ปู่สีธาตุปู่สีธาตุนี่อ่าที่น้ำเชี่ยบอกเลขวิ่งไปเด้อค่ะ เลขวิ่งบนงวดนี่สามงวดติดเด้อค่ะ เลขวิ่งบน ค่ะ แต่ว่าปูนี่สิจับคู่บ่เข้าเลขคำนวณค่ะ ค่ะแต่ว่าอ่าฉบับนี้ปู่สีธาตุนี่เป็นเลขนางเอา
ครับ
เลขนางเอาปูได้
นี่ครับ
เลขมันอีหยังคือเก้าเก้าเจ็ดปูเพิ่นบอกกับน้ำเชี่ยเพิ่นนั่งได้เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะอ่าพี่น้อง FC ผู้ที่คอมเมนต์ว่าให้ปูน้ำเชี่ยจำได้อยู่เพิ่นว่าเลขนางเอาคือเลขเปิดในหนังสือเนาะน้ำเชี่ยจำได้ค่ะ มาบ่เนาะอันเก้าเก้าเจ็ดมาบ่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ ตัดเลนเนาะเก้าเก้าเก้าเจ็ด
เต็มเต็มๆค่ะ เลขนั่งเอาสามารถไปบนลาง นี่แหละค่ะท่านผู้ชมว่าให้กันบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่รู้ว่าตัวใดสิมา ตัวใดสิบ่มา
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ปู่ก็ยังวิ่งเข้าอีกค่ะ เก้าพุ่นน่ะ เพิ่นไปนั่งเอาอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็ยังเว้าอยู่ในคลิปอยู่เนาะค่ะว่าอ่า นานๆไปไปบัดใดเพิ่นก็ไปผู้เดียวมันก็เข้าอีหลีค่ะท่านผู้ชมอันนี้เลขปู่เพิ่นจุดธูปอยู่เรือนน้ำเชียดอกค่ะนี่เพิ่นก็เว้าอยู่ในคลิปค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เลขเด่นบนล่างสามกับเจ็ดกับเก้าต้องมีให้เห็นเพิ่นให้สองงวดก็เห็นสองงวดเลยดิ
ครับผม
ค่ะ
เขาทุกสองตัวเลย
แม่นค่ะท่านผู้ชม เลขเจนะค่ะท่านผู้ชมเลขเจน้ำเชี่ยน้ำมากก็ได้สิบสามคู่บ่เถาะ
ครับ แมนครับผม
สิบสามคู่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนสี่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามคู่ เข้าหมด
ครับ
ค่ะ เข้าสองงวดแล้วบ่มันเข้าหมด
เข้าสองงวดแมน
ค่ะ
งวดก้อนกับสามเจ็ดเนาะนี่งวดนี่เจ็ดศูนย์เป็นศูนย์เจ็ดแต่ว่าเร่งไว้ตัวนี้หลายครับผม
ตัวกลับตลอด อืม ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้ก็เขาครับ
ค่ะ ค่ะ เข้าเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เลขเจอ่าดีอย่างหนึ่งว่า บนเป็นบนค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แต่ว่าหลายก็จริงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขก็เป็นเพียงแนวทางให้พี่น้องตัดออกเนาะ
ครับ
ค่ะเจ็ดศูนย์เขาอีหลีของเจเนาะอู้ของปู่แม่
ตัวนี้ก็กลับเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนแรกที่ว่ากลับเพราะว่าไปติดดับพอจอยก็เลย
เนาะ
ว่าบ่ต้องกลับเนาะ
แม่น
ครับผม
ค่ะ
เอาสู่กันต่อเด็กเจเดี๋ยวจัดให้อีกครับผม
ค่ะ อาจารย์พานทองภาคแรก
ครับ
อ่าภาคแรกนี่อ่าวิ่งเก้ากะถูกเด้อค่ะท่านผู้ชม วิ่งเก้าเบิ่งดูเถอะ
โอ้เนาะ
อาจารย์ผิดตะเสีย
ศูนย์ใส่นี่ก็จบเลยครับผม
เออ เกือบตามตัวแตก
ครับ
ค่ะ สายด่วนเฮาค่ะท่านผู้ชมเลขวิ่งเพิ่นบ่หลุดจักเที่ยบัดรุ่นนี้มองสายด่วน99เลขวิ่งเด้อค่ะ กับ อ่า
ปูสีถาด
ปู่ศรีธาตุค่ะ
ครับผม
พอบางพี่น้ำเสียอ่าให้เพิ่นมาเป็นอันดับสอง
ครับ
ของแม่บุญเนาะ
ครับผม
พอบางพี่เพิ่นก็เข้าเด้อค่ะท่านผู้ชม8กับ9เลขวิ่งบนเพิ่นเข้าทุกงวดของพอบางพี่ค่ะ
เพิ่นบอกในคลิปอยู่ครับ ตอนนั้นอัดอัดล่าวพัฒนาเพิ่นว่า
อืม
จังใดถ้าบ่มีเก่าเลขออกบ่ได้ครับผม
อืม โอ้ พี่โบแหมให้เลขดับแหม
ครับ
แน่นอนอยู่เดะ
เพิ่นมีสถิติพร้อมเด้ครับผม
เนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นหลุดงวดนี้ <laughs> เพิ่นเข้าเลขดับค่ะ
ครับผม ครับ
โอ้โฮแน่นอนเด้อค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าน้ำเชียบ่ถูกจักบาทค่ะ
ครับ
เสียเส้นตั้งแต่เลขอันออมสินมาค่ะ
ออมสิน
เต็มๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขออมสินสายด่วน99บ่มีกลับเลยนี่อ๊าดเลขวิ่งของสายด่วน99แหมเข้าทุกงวด งวดแรกให้สองงวดสามโอ๊ย งวดสองให้สามงวดสามให้เจ็ด
ครับ
เขาทุกงวด พอสำเนียงเอาอยู่เลขดับค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอา
สู่กันต่อเด้อครับพี่น้องครับ
สู้กันต่อ
นี่ปูว่าจังไดน้ำเชี่ย
เมื่อใดสิมาหาเพิ่นมีแต่โทรว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับ เลขนั่งเอาพี่น้องเนาะ
เลขนางเอาค่ะ
นี่ก็เป็นเลขล่างโดยตรง อันนี้เป็นคูทางครับผม โอ้เสียดายครับพี่น้องเนาะออกเก้าศูนย์เจ็ดครับผม
ค่ะ เพิ่นเว้าไปเพิ่นก็หัวเพิ่นสันข้าวแล้วเพิ่นก็ยังว่าออกมาบอกแม่ออกก็ยังเฮตึมบัดนี้ล่ะสิถูกเลขเพิ่นสิบ่ถูกอยู่บ่ฮึเนาะ
ครับ
แต่ว่าปู่เพิ่นถูกหลาย
เอาดีใจนะพี่น้อง FC ครับผม
ค่ะอ๋อค่ะท่านผู้ชมกับก็รออีกเอาค่ะท่านผู้ชม จั่งใดก็โปรดติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะ โอ้ เลขงวดนี้คือเป็นจั่งซี้คือพี่น้องว่าอีหลีเนาะค่ะว่า เลขออกวันเสาร์มันสิเบิ้นสิหาบสิหามก็แม่นความเพิ่นว่ามาอีหลีเนาะค่ะ โอ้เลขแหมค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าน้อยสุดอยู่ดอกค่ะ ที่พี่น้องสิถูกเนาะค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขพอบางพี่เพิ่นให้วิ่งแปดกับเก้าก็เข้าของเก่าของเพิ่นอยู่ค่ะอ่าปู่สีธาตุนี่เพิ่นให้วิ่งอ่าเข้ามาพร้อมกันกับอ่าสายด่วนเก้าเก้าก็เข้ากันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้แม่บุญกำแพงเพชรเพิ่นให้วิ่งศูนย์กับหนึ่งบนแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นมาเปลี่ยนเป็นสองค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมาเปลี่ยนเป็นสองแม่บุญกำแพงเพชรเบิ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชมโทรศัพท์ฮ้อนได้เอาโทน้ำแข็งมาอันนั้นค่ะเท่าค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแม่หลักหน่วยกทม
ครับผม
ค่ะ แม่หลักหน่วยกทม หลักสิบบนเพิ่นแม่นคักบ่สองงวดติดแล้วเด้
แมน
แต่ว่างวดนี้เพิ่นหลุดละเลขล่าง
ครับ
ค่ะ เพิ่นให้ศูนย์กับหนึ่งแม่นคักบ่เข้าเลย
ศูนย์กับหนึ่งนี่ครับผม
อืม
เขาลักสิบศูนย์เลย
ค่ะ เบิ่งค่ะท่านผู้ชม โอ้ยปู
ครับ
อูน้ำใช้ตรงน้ำก้นเลย
ครับในเร็วนี้แหละครับ
ค่ะ
ครับ
จะไปตามให้เลยครับ
เจคือกันค่ะท่านผู้ชม
เจก็มา
เนาะ
ครับ
เลขเจเนาะ
โอ้
ผม สุดยอดเลยเนาะ
ค่ะ
สายด่วนนี่เด้เก่าๆนะ
อ๋อ <laughs> สายด่วนเก้าเก้า
พี่น้อง FC ครับผมค่ายเขียนครับผม
เต็มเต็มโอ้ย มันฮ้อนค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็พบกันคลิปหน้าเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิไปตามตัวเด็ดเด็ดเด่นเด่นๆมาให้ อ่าน้ำเชียกะพาพี่น้องประกบเลขกะ มันบ่มีศูนย์แต่ว่าเลขเจเพิ่นก็มีอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวตามสำนักใดก่อนให้พี่น้องคอมเมนต์มาเด้อค่ะอ่าเดี๋ยวน้ำเชียสิมาสรุปให้พี่น้องเบิ่งอีกที่หนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ